จบเกมโดยใช้แค่ต้นไม้ เฮ้ยมันจะทำได้เหรอวะจบเกมโดยใช้แค่ต้นไม้อะเพราะว่าแบบกูจะชนะยังไงอะใช้แค่ต้นไม้เออ เฮ้ย เออใช่นึกวิธีดีๆออกแล้วนึกวิธีดีๆออกแล้ว โอมได้โปรด drop ปืน เอ เค ให้ลูกด้วยเถิด เฮ้ย drop ปืน เอ เค มาให้จริงด้วยว่ะ เชี่ย แค่นี้มันก็แบบเราก็ชนะมังกรได้แล้ว เออว่าแต่เราจะต้องไปหา End Portal จากไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮีย End Portal อยู่ตรงนั้นได้ไงวะสัตว์โคตรเจ๋งเลยว่ะ เฮ้ยมาละ เฮ้ยอยู่ๆก็มี Ender Pearl drop ตรงนี้ได้ไงวะ เออ เฮียต้องเป็นพรของต้นไม้แน่เลยว่ะ เฮ้ยอยู่ไหนวะไอ้มังกรไอสัตว์มึงโดน เอ เค พรแห่งต้นไม้เล่นแน่เฮียอืม ไม่เรียเรียเรียเฮ้ย อ้าวเฮ้ยกระสุนหมดเฮ้ยพรแห่งต้นไม้ drop กระสุนให้กูที เฮ้ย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 มาพรแห่งต้นไม้คือแบบมอบกระสุนให้กูแล้ว อืมยิงเลยยิงเลยเฮ้ยอืมเรีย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  reload reload เฮ้ยจะขึ้นไปยังไงดีวะเนี่ย เฮ้ยต้องใช้พรจากต้นไม้อีกแล้วดิ อืมนี่เลยพรต้นไม้ไอ้น้อง พรต้นไม้ไอ้สัตว์อืม อืมเอ้ยพรต้นไม้มันศักดิ์สิทธิ์จริงว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยพรต้นไม้โคตรเจ๋งเลยว่ะเมื่อกี้ อืมอืมพรต้นไม้พรต้นไม้ พรต้นไม้พรต้นไม้ไอ้เหี้ยอืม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  มาเลยไอ้มังกรไอ้สัตว์อืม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 เฮ้ยไก่สิ้นแล้วนี่หว่าอืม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 เจอพรแห่งต้นไม้ไปเป็นไงไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหาว่าไม่จบด้วยต้นไม้นี่เลยนี่เลยจบด้วยต้นไม้จบด้วยต้นไม้จบด้วยต้นไม้ไอ้เหี้ยจบด้วยต้นไม้อืมโอ้ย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 ทำเหี้ยอะไรกู แค่นี้ผมก็สามารถจบเกมด้วยต้นไม้เพียงอย่างเดียวได้แล้ว จบเกมด้วยต้นไม้ เฮ้ยต้นไม้จริงๆด้วยเอาต้นไม้ตีอะจบเกมเลยเห็นไหม เออนี่จบเกมจบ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  ยืนนิ่งๆแล้วจบเกมให้ได้ จบเกมด้วยการขุดบล็อกดินหนึ่งบล็อก เอ้ย มันจะทำได้ยังไงวะ ขุดดินแค่บล็อกเดียวเนี่ยนะจะจบเกมได้ เฮ้ยเฮ้ยโว้เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เฮ้ยเอาของอะไร drop อยู่ตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ย ก่อนนี้ไลท์ครบเซตเลย แถมยังมีปืน เอ เค โอ้โคตรเจ๋งอุ้ยแค่นี้เราก็จบเกมด้วยการขุดบล็อกดินหนึ่งบล็อกได้แล้วอุ้ยเฮียมีการปูพรมแดงไว้ให้เลยด้วย เชี่ยยังเจ๋งอ่ะอุ้ย เฮียปูพรมแดงไว้ให้เลยใครใจดีขนาดนี้วะเนี่ยเฮ้ยแน่จริงก็ลงบินลงมาตัวตัวกูสิวะเฮ้ยนี่กูยิงลูกน้องมึงขู่เลยอืมเนี่ยมึงเฮ้ยนี่ไงลงมาแล้วอืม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  อืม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  Ender Dragon เฮียอะไร เรีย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 มันไม่เจ็บไม่คันเลยว่ะอืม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 เฮ้ยอืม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 ยิงเลยนี่ไงจอดตรงนี้ก็โดนกูสิอืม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  เฮ้ยมึงจะไปไหน อืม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  เฮ้ย เอาว่ะเฮ้ยเอ้ยเอาเอาเฮ้ยเอาว่ะ แค่การขุดบล็อกดินเพียงเพียงบล็อกเดียวเราก็จบเกมได้เลยว่ะไอ้เหี้ยอะไรจะบังเอิญขนาดนี้วะเนี่ย เออ จบเกมด้วยดาบไม้เล่มเดียว ไอ้เหี้ยมันจะทำได้ยังไงวะ damage โคตรเบาแถมได้ใช้เวลานานชีพหายในการจัดการ Ender Dragon อีก เฮ้ยเราจะทำยังไงดีวะเนี่ย โอมลูกขอดาบไม้พิเศษด้วยเถิดจะเอาไปตี Ender Dragon น่ะ เฮ้ย เชี่ย โว้ดาบไม้ enchant เอ่อว่าแต่เราจะไป End Portal ยังไง เออช่างมันขอต้นไม้อีกสักรอบก็ได้เอ่อพี่ต้นไม้ครับขอเอ่อ End Portal Frame กับอ่า Eye of Ender หน่อยได้ไหมครับจะเอาไปแบบทำประตูนะครับไปตีมังกร เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วเขาให้จริงด้วยว่ะโคตรเจ๋งเชี่ยอะไรมันจะง่ายอย่างงี้วะ เออต้นไม้ก็ใจดีเหมือนกันนะเกม Minecraft เนี่ย เนาะ โอ้เนี่ยเปิดประตูได้แล้วไป เดี๋ยวนะ ด้วยดาบไม้เล่มเดียวกูจะข้ามไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ย อยู่ๆก็วาร์ปมาตรงนี้เฉยเลยเฮียพรต้นไม้เจ๋งจริงว่ะ เฮ้ยอะไรเอ้ยอืมอืมอุ้ยอุ้ยดาบพรต้นไม้โคตรแรง Ender Dragon มึงอยู่ไหนเฮ้ยมึงคิดว่ามึงบินอยู่บนนั้นนะมึงเก๋าเหรอเฮ้ยแค่กูมีปืน เอ เค มึงก็ อุ้ยเฮียคิดถึงปืน เอ เค ใช่ไหม แน่จริงก็ลงมา โอ้ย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 ไม่แน่จริงแล้วไอสัตว์มึงโดนกู อืม อืมอุ้ยเชี่ยได้แค่ครึ่งหลอดว่ะไอเชี่ยเอ้ยคือมันไปฮิวมาจะเลือดเต็มเลยอ่ะเราต้องทำลาย End Crystal มันข้างบนสินะเราจะทำยังไงดีวะเนี่ย อ๋อเออเว้ยพรต้นไม้ไง เอ้ยพรต้นไม้แม่งเจ๋งดีว่ะมาเลยมึงไม่มี End Crystal ของมึงแล้วไอ้มังกรเปรตเฮ้ยแน่จริงก็ลงมาสิวะ อะไรป๊อตหรือไงเออ ป๊อตเหรออ้าฮ่ามังกรมาไอ้เหี้ยอืม อืมเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยชุบพับปั๊บอืมเฮ้ยเชี่ยโคตรเท่ แม่งเอ้ยถ้าเป็นปืน เอ เค นี่กูสอยล่วงมาแล้วเฮ้ย มึงตายแน่เอ๊ะ เออเย้ จบเกมด้วยดาบไม้เป็นไง <laughs> เออดาบไม้จากพอต้นไม้นี่มันแรงดีจริงๆเลยนะ จบเกมด้วย อาร์ พี จี มันต้องอย่างนี้สิ แหมรอคอมเมนต์แบบนี้มานานแล้ว นี่ดูเลย อืม อาร์ พี จี แบบเต็มสูบ เชี่ยงโคตรเจ๋ง <laughs> แค่นี้เราก็น่าฆ่ามังกรได้แล้วแต่ก่อนที่เราจะฆ่ามังกรเราคงจะต้องหาเอ่อ End Portal ก่อนสินะ เฮ้ยแต่ก่อนที่ผมจะไปหา End Portal ผมขอไปขี้ก่อนแล้วกันนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา เอ้ยมาแล้ว อ้าว เฮ้ยไอ้เชี่ย End Portal มาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ โอ้โหเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เออทีนี้เราก็สามารถไปจบมังกรได้แล้วสินะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย Ender Pearl กับบันไดมาไงวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ พรต้นไม้เออ เฮ้ยผมว่าผมก็ไม่ได้ขออะไรต้นไม้นะครั้งเนี้ย เออช่างมันแล้วกัน โอ้ว้าว เราจะออกไปจากที่นี่ยังไง ยิงกำแพงเลยโอ้โห อานุภาพทำลายล้าง โอเคได้เวลา ไม่นึกว่า อาร์ พี จี มันจะรุนแรงขนาดนี้นะเนี่ยโอเคทางที่เราต้องไปก็คือข้างบนสินะมาเลยไอ้เหี้ยมังกรเปรตเลยกูมี อาร์ พี จี ด้วย อืมมาแล้วไอ้เหี้ย ยิงประเดิมไปก่อนเลยพังปะ เฮ้ยเหมือนจะพังนะ ก่อนนี่ไงลงมาข้างล่างอุ้ยอุ้ยแรงนะเนี่ย แรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ย โอ้อามาเลยมังกรเปรตเลือดก็เหลือแค่นั้นไอ้เหี้ยนี่อืมจะเก่งได้นานแค่ไหนโอ้โหแรงมากโอ้ยโอ้ยมังกรเหี้ยนี่ไอ้มังกรเหี้ยนี่อืมเฮ้ยโดนนั่นน่ะ กูแม่นไง นี่ไงเอ้ยโคตรแม่น อาร์ พี จี ยิง ไปไปไปจบจบ จบเกมด้วยแฟน ได้แต่เนื่องด้วยแฟนผมนั้นเป็นมือใหม่เพราะฉะนั้นผมจะให้เขาตีมังกรอย่างเดียวก็น่าจะเต็มกลืนแล้วนะ แบบว่าแฟนผมแทบไม่ได้แตะ Minecraft เลยนะนะแต่ว่า ผมจะเป็นไกด์ให้แฟนผมเองแบบว่าคอยโยนของคอยไกด์นำทางให้ว่าต้องทำอะไรต่อ โอเคไหมเธอ
โอเค
โอเคก่อนที่เราจะไปตีมังกรเราก็ต้องเซ็ตของก่อนซึ่ง อืมระดับความสามารถแฟนผมแล้วเกาะเหล็กก็น่าจะสู้ได้นะนะไอ้ที่ขาดไม่ได้อีกก็คือเตียง อ่ะแค่นี้ผมบอกเลยว่าแบบแค่นี้แฟนผมก็สามารถจบเกมได้แล้วไป อืม โอเคไปหาทางขึ้นไปตีมังกรได้แล้ว นี่ไงถึงข้างบนแล้วไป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 ลุยลุยลุยแค่นี้ โอ้ Ender Dragon ลงมาข้างล่างแล้วไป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  เฮ้ยมันบินขึ้นมาโฉบแล้วโอ้ยเฮ้ยมีตีสวนด้วยโอ้โหโคตรเก๋าเกมไป เอ้ยเราไปดักอยู่ตรงกลางเลยดีกว่าไปเอาเตียงไประเบิดมา โอ้ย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 มันยิงปาระเบิดกินแอปเปิลกินแอปเปิลกินแอปเปิล นั่นแหละไปไปไปอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง เออ อ่ะโอเคเหมือนว่าแฟนผมจะเป็นมือใหม่มากเกินไปเพราะฉะนั้นของเหล็กน่าจะยังไม่น่าไหวอืมงั้นต้องคงจะต้องอัปเกรดสักหน่อยนะเช่นปืน เอ เค ก็อัปเกรดให้สัก diamond แล้วกันนะ ไปครั้งนี้แหละ ไม่น่าพลาดไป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  เฮ้ยมันลงมาแล้วน่ะยิงมันยิงมันยิงมันเออเอ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยอาจจะยิงมันตายโดยที่มันยังไม่ทันเพิ่มเลือดเลยนะ
ส่งลงไป
เอ็นลืมบอกไปเลยว่า ปืนทำทำอะไร Enderman ไม่ได้นะนะมันหลบกระสุนได้อะ โอ้โอ้โอ้โดนพิษมังกรโอ้ โอ้โอ้โอ้โอเคในเมื่อ Enderman เป็นปัญหาสำหรับเธอเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราจะเอาปืนที่ เธอเนี่ยสู้ Enderman ได้นะนะ เธอห้ามขาด เอ เค เด็ดขาด มาครั้งนี้แหละเธอน่าจะสามารถจบเกมได้แล้ว คราวนี้แหละอุปกรณ์ครบมือทั้งวิธีฆ่า Enderman แล้วก็วิธีฆ่า Ender Dragon <laughs> ครั้งนี้แหละไม่มีพลาดแล้วผมบอกเลย วางถังน้ำกันเลยเฮ้ยนั่นไง Ender Dragon ลงมาแล้วยิงอัดมันยิงอัดมัน เออ เอ้ย เธอจะจุ่มพิษมัน มารอบนี้ มี รอบนี้เปลี่ยนเป็นเกาะ Netherite แล้วก็แอปเปิล enchant น่าจะชนะได้แล้วไปเธอจัดการ ยิงมันยิงมันยิงมัน เออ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 โอ้ยเกือบตายแล้ว
โอ้ย
ไปไปถอยเลย กินแอปเปิลทองกินแอปเปิลทองอ่าปืนยิงเฮ้ยตายนะเนี่ยเออโอ้โห โอ้ยการที่จะให้แบบ <laughs> คนที่ไม่เคยแตะ Minecraft มาก่อนจบเกมได้นี่สุดๆเลย <laughs> ยากเอาเรื่องเลยนะ ไป จบเกม จบเกมด้วยนาฬิกาเบนเทนหน่อยครับ <laughs> ใน Minecraft เนี่ยนะจะมีนาฬิกาเบนเทน ถึงมีนาฬิกาเบนเทนจริงผมจะไปหานาฬิกาเบนเทนจากไหนก่อน อืมโอมลูกขอนาฬิกาเบนเทนหรือที่เรียกว่า Omnitrix ด้วยเถิดจะไปจบเกม ไม่เห็นจะมีอะไรเลย สงสัยครั้งนี้ต้นไม้น่าจะเสียมั้ง เฮ้ย เอ้าเหี้ยอะไรเข้าตัวมาวะเนี่ย เฮ้ยนาฬิกาเบนเทนเหี้ย Omnitrix ไหนดูหน่อยสิ เว้ยเย็ดเก้โคตรเจ๋งเลือกตัวด้วยด้วยเอาฝนตกเฉยเลยเออ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย เอาแล้วกูพอโผล่ไหนวะเนี่ยมิตินาวอ่ะ เฮ้ยในการจัดการกับมังกรผมคิดว่าเฮ้ยนี่เลยสตริงไฟไอ้เหี้ย อืมอืม ไอ้เหี้ยตัวโคตรน่าเกลียดเลย <laughs> ตัวโคตรน่าเกลียดเลย บินได้ด้วยสัส อืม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 นี่เลย มังกรมังกรเหี้ยแล้วเอ้ยยิงยิงมันอืมอืมอืมไอ้เหี้ยอะไรอ่ะกูบินได้เหมือนมึงอ่ะ มันบังคับยากจังวะกูเข้าใจความรู้สึกเบนแล้วไอ้เหี้ยโอ้ ยิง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  เฮ้ยออมนิทริกแม่งจะหมดเวลา อย่านะ อย่าเพิ่งหมดกูบินอยู่ เออ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ไม่นะแม่งเอ้ยเสือกไม่ติดอยู่เหี้ยวันนี้อย่านะมังกรกูรู้มึงคิดอะไร อย่านะเว้ยอย่าละอ้าวเย่อ้าวเฮ้ยครั้งนี้เราจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรดีนะเอ้ยใช่สิมีตัวนั้นอยู่นี่หว่า นี่เลยโกดฟรีไง อืมแค่โกดฟรีก็น่าจะฆ่ามังกรตัวนี้ได้แล้ว อืมอ่าฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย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 ไอสัตว์มังกรแม่งบินมาตีกูนี่เองเอ้ยไอเชี่ยเฮ้ยมึงกวนตีนเนอะแป๊บไอสัตว์มึงไปเชี่ยมึงเจอหมัดผีกูหน่อยวะมึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนไอ้เหี้ยมึงมาชนกูมึงจะหนีเหรอหนีสัตว์เอากูเป็นผีไล่ต่อยเนี่ยแหละไอ้เหี้ยอืมอืมโอ้ยเหี้ยถ้ามี เอ เค จบไปนะไม่ไอสัตว์ต่อยด้วยหมัดลื่นๆเนี่ยแหละไอ้เหี้ยพลังเอเลี่ยนในควาย ไอสัตว์ ไอ้เหี้ย โดนไปดิโดนไปดิ เฮ้ยเปลี่ยนตัวเลยอะ ครั้งนี้เราจะเอาตัวอะไรดีนะที่จะคิดว่าจะพังกรงเหล็กได้อะ เฮ้ยเวบิ๊กเหรอไอสัตว์ลองดิ อืมอุ้ยตัวมันเลอะเลยสัตว์มังกรเหรอจะสู้เวบิ๊กไอเหี้ยอืมมันนี่ไอเหี้ยจะไปไหนฮึบฮึบฮึบนี่ต่อยเตะ ตีเข่าตีเข่า กูเหยียบเลยเหยียบเหี้ยเจอกูนี่เลยเวบิ๊กมันปล่อยลำแสงได้ อืม อืมไอ้เหี้ยมังกรหรือจะสู้เวบิ๊กไอสัตว์นี่ไงกูจีลำแสงเลยไอ้เหี้ยตายไปดินี่กูย่ำย่ำเลยย่ำโอ้ยย่ำย่ำพังหมดอะไอ้เหี้ย โอ้แม่งแม่งย่ำพังทุกเสาเลยเว้ย อุ้ยเหี้ยเวบิ๊กแม่งอย่างโหดเฮ้ยโอ้เป็นการจบเกมที่มันใช่ไหมไอ้เหี้ยแม่งโหลาเป็นนาดกองเลยสัตว์เวบิ๊กไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทุกอย่างแม่งแบบ พังเละเทะเลยอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โคตรเจ๋ง ไปจบเกมจบเกมเนี่ย